สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะในวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสิบหกค่ะเรื่องนี้ไม่ชมไม่ตามไม่ได้แล้วนะทุกคนค่ะรีบมาดูรีบมาชมกันเลยนะคะเป็นเรื่องที่ดีแหละนะคะโดยเฉพาะเกษตรกรไทยเรานะคะชาวสวนยางชาวไร่อ้อยไร่ปาล์มไร่มันข้าวโพดชาวนานะคะเรามาดูกันเออนะคะจำคลิปเมื่อวานได้ไหมที่ช่องมามี Oscar ได้นำเสนอไปนะคะเกี่ยวกับทำเนียบรัฐบาลเขาร่อนหนังสือแจ้งไปยังห้าหน่วยงานให้หยุดอุ้มหยุดช่วยเกษตรกรนะคะหยุดจ่ายเงินโดยตรงให้เกษตรกรจำได้ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ค่ะล่าสุดเลยมีเสียงสะท้อนกลับออกมาแล้วนะถือว่าเป็นเสียงสะท้อนที่ดังมากเลยแหละได้เรื่องกันเลยมาเรามาดูรายละเอียดกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับเลขที่หนังสือหรืออะไรไม่ขอย้ำอีกแล้วนะทุกคนย้อนไปชมคลิปเมื่อวานได้เราเข้าเรื่องประเด็นของเรากันเลยนะคะแน่นอนค่ะในหนังสือระบุว่าให้หน่วยงานทุกหน่วยงานนะคะทั้งห้าหน่วยงานนั้นหลีกเลี่ยงการดำเนินการในลักษณะการให้เงินอุดหนุนการช่วยเหลือการชดเชยประกันราคาสินค้าเนี่ยให้ยกเลิกไม่ให้ทำแบบนี้เนาะทีนี้ค่ะทุกคนตัวแทนเลยตัวแทนสมาคมชาวนาไทยเราเลยนะคะเกษตรกรไทยเราเลยก็คือนายปราโมทเจริญศิลป์นะคะก็ได้ออกมานะคะแสดงความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะท่านก็ได้พูดว่าในก็เข้าใจนะคะว่ารัฐไม่สามารถอุดหนุนชาวนาไปได้ตลอดทีนี้นะคะท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยอย่างนั้นก็คือต้องมีแหล่งน้ำให้ทั่วถึงนะ นอกจากในเรื่องของแหล่งน้ำนะคะที่ได้พูดไปนะคะนายปราโมทก็ได้เสนอต่อนะคะในเรื่องของพันธุ์ข้าวด้วยนะคะให้มีผลผลิตสูงจริงนะคะอย่างน้อยเนี่ยผลผลิตข้าวแห้งนะคะต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน กิโลต่อไร่ก็คือหนึ่งตันต่อไร่นะคะทีนี้เกี่ยวข้าวสดเนี่ยต้องให้ได้ หนึ่งพันสามร้อย กิโลต่อไร่ อ๋อนะคะ หนึ่งพันสามร้อย กิโลต่อไร่ทีนี้นะคะท่านก็อยากท่านก็ฝากถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่บอกว่าข้าวไทยเหล่านี้นะคะมีผลผลิตสูงเนี่ยท่านบอกเลยว่าไม่ตรงปก ท่านอยากให้หน่วยงานราชการเนี่ยเอาตัวเลขนะคะท่านไม่อยากให้เอาตัวเลขที่เป็นแปลงทดลองเนี่ยมาบอกว่าได้ผลผลิตจริงเพราะว่าชาวนาเราเนี่ยเวลาปลูกจริงเนี่ยได้ไม่ถึงนั่นค่ะ ท่านก็เลยบอกตัวเลขไม่ตรงปกนะเออต่อมาเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะคะด้านของนายธีวริศนะคะทุกคนค่ะด้านของนายธีวริศเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่านายกเอ่อท่านก็พูดว่านะคะถ้าไม่มีการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนี้รัฐบาล ควรนะคะทุกคนค่ะควรจะเตรียมมาตรการอื่นๆออกมาค่ะเพื่อปกป้องผลผลิตปัจจัยการผลิตต้นทุนและก็ราคาเกษตรกรที่จะขายได้นะคะต้องหามาทดแทนในโครงการนี้ เออนะคะก็ก็คือแบบราคาต้องได้นะราคาต้องดีเนาะแล้วก็ปกป้องผลผลิตด้วยไม่ใช่ว่าผลผลิตไทยน้อยเนี่ยจะนำเข้าอย่างเดียวนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเดียวไม่ได้นะมันกดราคากันเนาะเอาต่อนะคะทุกคนค่ะขณะที่นายวิชัยชิดยวงศ์นะคะนายกสมาคมส่งเสริมชาวนาไทยนะคะกล่าวว่าจะมาตัดโครงการนี้ไม่ได้เออท่านพูดเลยนะว่าไม่ได้เป็นประเพณีไปแล้วใครเป็นรัฐบาลก็ต้องจ่ายจู่ๆจะมายกเลิกได้อย่างไรเพราะเนื่องจากในแต่ละปีเนี่ยชาวนามีความเสี่ยงแม่อันนี้เข้าใจชาวนาเลยจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งภัยแล้งเนาะทุกคนค่ะทั้งน้ำท่วมค่ะและปัจจัยการผลิตอย่างเช่นปุ๋ยนะสารเคมีค่ะผันผวนทำให้ราคาต้นทุนเนี่ยขึ้นทุกปีนะคะอยากขอฝากไว้ไม่อยากให้ยกเลิกอ่านี่นะคะต่อมาอีกท่านหนึ่งนะคะด้านนายประพัฒน์ค่ะปัญญาชาติรักนะนายกสมาคมสถาบันชาวนาไทยนะคะได้กล่าวว่าถ้ารัฐบาลจะไม่มีโครงการนี้จะต้องบริหารสินค้าเกษตรให้ดีนะเออนะต้องให้ดีค่ะอย่างน้อยเนี่ยข้าวเปลือกสดนะมะลิสดค่ะชาวนาต้องขายได้ไม่ต่ำกว่าตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเออใช่ใช่ใช่นะคะต่อมาค่ะข้าวเปลือกเจ้าเนี่ยต้องขายได้ไม่ต่ำกว่าตันละ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป หนึ่งหมื่น บาทบวกเลยนะคะนะ ในส่วนของมันสำปะหลังบ้างนะคะต้องขายนะคะ สามถึงห้า บาทต่อกิโลค่ะแน่นอนทุกคนสามบาทบวกนี้ได้นะคะตอนนี้ว่าไปแล้วราคามันสำปะหลังที่บ้านของ ชาวนาคนนี้นะคะอยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะนะต่อมาค่ะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะต้องไม่ต่ำกว่าราคานะคะแปดบาทต่อกิโลกรัม เออนะคะกิโลละแปดบาทขึ้นเด้อนะคะนะประมาณนี้ถือว่าเกษตรกรเราอาจอ่าอยู่ได้หลายท่านอยู่ได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวต่อค่ะทุกคนค่ะต่อต่อนะเพราะถ้าราคาดีนะคะรัฐบาลก็ไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยอะไรเลยนะคะจะต้องให้ราคาไม่ขาดทุนสามารถทำอาชีพยืนด้วยตัวเองได้แทบไม่ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเลยด้วยซ้ำนะคะเพราะเศรษฐกิจจะฟื้นตัวด้วยธรรมชาติเองรัฐบาลก็ต้องดูแลดีๆอย่าให้พ่อค้าค่ะอย่าให้นายทุนผู้มีอำนาจมาเอาเปรียบเกษตรกรได้เอออันนี้อยากฝากรัฐบาลไว้นะคะแม่ทิ้งท้ายไว้เนาะต่อมาค่ะคนต่อมานะคนที่ห้ามาดูกันล่าสุดเอ้ยคนที่ห้าคนสุดท้ายนะคะนายจารึกกมลอินค่ะประธานคณะกรรมการกลางศูนย์ข้าวชุมชนแห่งประเทศไทยนะคะสังกัดกรมการข้าวค่ะท่านก็ได้กล่าวไว้นะคะว่าในที่ผ่านมาเนี่ยการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนี้นะคะที่ธกสสั่งจ่ายที่ธกสให้จ่ายในวันที่ยี่สิบแปดเป็นต้นมาทุกคนจำได้เนาะรัฐบาลเนี่ยถ้าจำได้ก็ไม่ก็ไม่อยากที่จะสั่งจ่าย ท่านพูดแบบนี้นะก็คือดูแบบรัฐบาลก็ไม่อยากสั่งจ่ายแต่นะคะเนื่องจากว่าเป็นโครงการชุดเก่าที่เขาทำมาแล้วเก้าปีเนี่ยนะคะเป็นกระแส แรงต้านไม่ไหว นะคะก็ต้องจ่ายในที่สุด เนาะทุกคนนะคะถ้าทุกคนมองดูทีท่าทุกคนจะเห็นนะคะว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวก็เลื่อนเดี๋ยวก็เลื่อนเนาะนะคะผู้ที่ทำข่าวนี่ก็อืมนะก็ตามกันท้ออยู่นะช่วงหนึ่งนะคะแล้วทีนี้ชาวนาที่เขาเคยได้เขาก็เคยได้เขาก็ต้องอยากได้ใช่ไหมทีนี้แล้วถ้าจะไม่มีโครงการในปีหน้าเนี้ยนะคะเอ่อก็ก็ยากนะคะนะในความคิดส่วนตัวเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีการปรับลดโดยพิจารณาที่รัฐบาลสามารถจ่ายได้เช่นนะคะอาจจะลดลงเหลือไร่ละห้าร้อยก็ว่าไปหรือว่าจ่ายสูงสุดอ่าไร่ละห้าร้อยจ่ายสูงสุดไม่เกินยี่สิบไร่นะคะก็ว่าไปเนาะ และในส่วนงบประมาณที่เหลือนะก็น่าจะมาช่วยลดต้นทุนอย่างอื่นเนอะนะคะอย่างอื่นๆนะเช่นค่าปุ๋ยค่ะค่าสารเคมีค่าเช่าที่อะไรก็เป็นต้นไปเนาะทุกคนคะนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะหลายๆคนได้เสนอความคิดมาทีนี้อยากฟัง เอฟ ซี ของช่องหมามี Oscar บ้างว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเออนะคะกับเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกต่อด้วยนะร่วมกันคอมเมนต์เข้ามานะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยมีเรื่องราวอะไรนะช่องหมามี Oscar จะรีบมาอัปเดตให้ทราบทันทีสำหรับวันนี้ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะและพบกันคลิปหน้านะอย่าลืมนะคะบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะอ๋อสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจฐานเศรษฐกิจนะคะขอขอบคุณอย่างสูงเลยนะคะค่ะบ๊ายบายนะทุกคนแล้วพบกันค่ะ